สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการหาแหล่งเมล็ดพันธุ์นะคะ แต่วันนี้จะแนะนำเมล็ดพันธุ์เกี่ยวกับถั่วนะคะ ประเภทถั่ว ถั่วฝักยาว ฝักสั้นอะไรก็แล้วแต่ว่าหาแหล่งผักได้ที่ไหน แหล่งเมล็ดพันธุ์นะคะ อาจจะซื้อเป็นซอง ถ้าเราไม่มีที่ซื้อเป็นซอง เดี๋ยวป้ากิ๊กจะแนะนำให้หานะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเอายกป้ายก่อนกันแล้วกัน แคปหน้าจอนะคะ รายการสินค้าใครสนใจตัวไหนก็สั่งมาส่งถึงประตูบ้าน นี่นะคะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่าง อันนี้ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ ตามนี้เนาะ คืออย่างนี้ป้ากิ๊กไปเดินตลาดนัดนะคะ บ่อยครั้งที่ไปเดินแล้วก็สอดสายสายตาหาเมล็ดพันธุ์ผัก โดยเฉพาะประเภทถั่ว อันนี้เป็นถั่วลายเสือ แต่ว่าถั่วลายเสือพันธุ์ฝักไม่ยาว ฝักสั้นค่ะ ฝักสั้นก็ดกเหมือนกันนะคะ กินอร่อยเหมือนกัน อันนี้แห้งแล้ว แต่จะให้ดูว่าซื้อมาเป็นลักษณะยังไง เวลาไปเดินตลาดนัด ถ้าเห็นเขาเอามาขายอย่างนี้นะคะ ป้ากิ๊กเอาฝัก ฝักอย่างนี้ออกมาหมดละ เพราะว่าคัดออกมาตาก ถ้าเราไปเดินเราเห็นฝักแก่ๆนะ ลักษณะเขาจะไม่แน่นอย่างนี้นะคะ เขาจะบวมๆ ถ้าเขาบวมคือจับแล้วหลวมค่ะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ฝักเนี่ยหลวมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เนี่ย ยุบไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเวลาเราบีบดูนะเม็ดเขาจะไหลไปซ้ายไหลไปขวา คือเขาแก่แล้วค่ะ เมล็ดเขาเนี่ยเตรียมจะหลุดออกมาแล้ว ถ้าอาจจะแกะให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะเม็ดถั่วที่แก่ จับอย่างนี้ก็รู้แล้ว เขาจะไหลไปไหลมา เพราะว่าเขาไม่อยู่กับที่แล้วเขาหลุดออกจากเนื้อแล้ว เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ บางคนนะคะ ไม่เข้าใจว่าอย่างเงี้ยปลูกได้ แต่ป้ากิ๊กทดลองมาหลายรอบแล้ว ปลูกได้จริงๆค่ะ เนี่ย ดูจะไม่แก่นะ แต่ที่จริงเขาแก่แล้ว เราก็เอามาตากแดด เอาเลือกเอาฝักหลวมๆอย่างเงี้ย เวลาไปเดินตลาดเจอซื้อยกกำมา แต่อย่าไปเลือกของเขาในมัดโดนแม่ค้าด่านะ <laughs> เราจะต้องยกมัดซื้อมากี่มัด อย่างสมมติว่ามัดเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ ฝัก เราก็หยิบมาเถอะค่ะ ที่เหลือเราก็จะเอาไปกินก็ได้ เอาไปแช่น้ำแช่เบกกิ้งโซดา แล้วก็เอาไปนึ่งไป ไปทำอะไรกินก็ได้นะคะ เราก็มาเลือกเอาแต่ฝักหลวมๆอย่างเงี้ย เนี่ยหลวมๆอย่างเงี้ยออกมา แล้วก็มาผึ่งให้แห้งเอาไว้ทำพันธุ์ ป้ากิ๊กก็ทดลองยังไม่ทันได้ผึ่งนะคะ เอามาก็มาทดลองเลยแกะอย่างนี้เลยนะคะ แกะแกะแล้วก็เอามาโยนใส่ตามกระถางเลย มาเช็คความงอกของเขา เช็คว่าเขาแก่จริงไหม ป้ากิ๊กเอามาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาโยนใส่ในนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ ไม่ค่อยมีคนทำคลิปนี้ไม่ค่อยมีคนบอก เพราะว่าแม้ บางคนที่เป็นเจ้าของสวนเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปเอามาขายเนี่ย ว่าฝักอย่างเงี้ยจะปลูกได้ไหม เพราะว่าเขาต้องรอให้แก่กระต้นจนเหี่ยวงูแล้วเขาถึงเด็ดออกไปเอาไปตากเนาะ เนี่ยอันนี้ป้ากิ๊กเอาฝักที่หลวมๆไปตากได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะตากต่อนะคะ อันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ได้ละ วันแรกที่ป้ากิ๊กได้มาก็เอามาลงในนี้เลยค่ะ พอแกะออกมาจากฝักป้ากิ๊กก็เอามุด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 ไว้ในนี้ สองวันสามวันก็มาจิ้มดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มาดูเมื่อเช้านี้ ก็โอเคเลย แต่บางเมล็ดก็ไม่งอกนะ ก็แล้วแต่เมล็ดที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือเราเอาออกมาเตรียมปลูกแล้วนะคะ เอาหาดูอีกสิ อ่า อันนี้ก็งอกแล้ว ถึงแม้จะไม่ยาวก็ปลูกได้แล้วค่ะ อย่างนี้เราก็แยกเอามาเตรียมปลูกได้แล้ว เม็ดก็ดำๆหน่อยก็มองยากหน่อยเนาะ อ่า อันนี้โผล่ละ คือกระถางเราที่มีดินอยู่เนี่ย ดินจะต้องร่วนซุยนะคะ เราก็เอามาทิ่มทิ่มไว้เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็จะได้ถั่วไว้ปลูก มีอีกไหมเอ่ย ดำดำมืดไปหน่อยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็งอกละ โอ้โห ยาวเลย รากยาวเลย เอาแค่นี้เนาะ ยังมีอีกหลายเมล็ดค่ะ อยู่ในเนี้ย มืดมืดดำดำ ทีนี้เราก็มาปลูกในถุงของเรา หรือว่าจะเอาไปลงกระถางใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่ป้ากิ๊กก็เตรียมดินไม่ทันอีกแล้ว ก็จะเอามาเลี้ยงไว้ในนี้ก่อนให้เขาสมบูรณ์ดี การที่จะเอามาเลี้ยงในถุงนี่ดูแลง่ายค่ะ เราเตรียมดินไว้เนาะ แล้วก็เอามาเลี้ยง ถ้ายอดเขาไม่เดิน ใบไม่เดิน ยอดด้วนยอดอะไรเราก็ไม่ต้องเอาไปปลูกนะคะ แต่ถ้าใบเขาสมบูรณ์ดียอดโตยอดสวยเราค่อยเอาไปลงกระถางใหญ่ก็ได้ กระถางใหญ่ก็ใส่ไป สามสี่ ต้นได้นะคะ เราทำให้เป็นรู แล้วก็แหย่ลงไประวังรากเขาจะหักนะคะ กบไว้แค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวเขาก็ยกหัวขึ้นมาเป็นต้นละ เดี๋ยวจะแนะนำดินหน่อยนะคะ ดินที่จะเอามาเลี้ยงต้นกล้า ไม่ต้องปรุงอะไร เอาดินกระสอบดินถุง แต่ว่าเอามาร่อนสักหน่อยนะ เอามาร่อน เอาความหยาบเขาทิ้ง เอาดินที่เป็นก้อนๆทิ้ง เพราะว่าดินที่เป็นก้อนที่เขาไม่ได้ร่อนมาในถุงนะ เวลารากเขาเนี่ยไปโดนก้อนดิน เขาจะเดิน เขาจะไม่ค่อยเดินค่ะ รากไม่เดินไปดันอยู่กับดิน รากไปไม่ได้ก็ทำให้ต้นนะไม่สมบูรณ์ไม่โตเท่าที่ควรนะคะ เราร่อนก่อน เนี่ยแค่เนี้ย เราก็รดน้ำ เลี้ยงที่รำไรนี่แหละ สองสามวันถ้าเขา ยาวขึ้นมาพอสมควรแล้วก็เอาออกแดดได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปลงลงได้ตอนไหนก็แล้วแต่ความพอใจดูแล้วใบสมบูรณ์มียอดดีแข็งแรงแล้วก็เอาออกจากถุงเอาไปปลูกในในกระถางใหญ่ กระถางหนึ่งอาจจะใส่ไปสามต้นก็ได้นะคะ อันนี้ทำให้ดูแค่นี้ แต่ที่จริงเราจะต้องปลูกให้เยอะๆหน่อยจะได้มีเก็บไว้กินเยอะนะคะ อ่ะทีนี้ดินดินพวกนี้นะ เราไปซื้อดินกระสอบดินถุงปุ๋ยมา เอาเอาเอายกอันนี้ออกให้คุณลุงส่องไปก่อน นี่นะคะป้ากิ๊กไปซื้อมา ซื้อมาเป็นถุง อันนี้เป็นดินแม่โจ้ เข้าร่วนซุยมาก แต่ว่าเวลาเอามาเราจะต้องเอามาร่อนอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะร่อนให้ดูนะ ถ้าเราจะเพาะต้น เอาเลี้ยงต้นกล้าอ่อนๆเนี่ย เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยเราไม่เอานะคะ เนี่ย เราก็เอาไว้ปลูกอย่างอื่น เนี่ยป้ากิ๊กก็จะเอารองใส่ก้นเข่งไว้ เอาไว้ปลูกต้นไม้ที่เขาโตแล้ว แล้วดินก็จะร่วนซุยนะคะ จะให้ดูนะ เนี่ย ดินจะร่วนซุยน่าปลูกมาก แล้วดิน ดินนี่ดีมาก ทีแรกป้ากิ๊กก็ว่า เอ๊ะ มันหนักๆ แต่ว่าเวลาเอามาปลูกนะคะ คุณลุงส่องนะ รดน้ำเข้าไปนะ ยุบเลยค่ะ ร่วนซุยนุ่ม นุ่มฟูเบามากเลย เหมาะสำหรับที่เราจะมาเลี้ยงต้นอ่อน คนอื่นอาจจะไปซื้อดินยี่ห้ออื่น แล้วก็เอามาร่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่แต่ละพื้น แต่ละท้องที่เนาะ ดินจะดีไม่ดีก็แล้วแต่บริษัทไหนคนไหนเขาทำ เราก็เลือกเอากันแล้วกัน ถ้าเราปลูกแล้วได้ผลก็คือโอเค อ่ะทีนี้จะแนะแนะการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่มีแหล่งอย่างนี้เราก็ซื้อซองไปเลยนะคะ เราไปหาซอง แต่เนื่องจากว่าถั่วลายเสือนี่หายากมาก ป้ากิ๊กก็เลยเดินตามตลาดเจอแล้วรีบซื้อเลย นี่เขาเรียกว่าลายเสือเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ายาวๆยังไม่เจอเลย เสียดายของป้ากิ๊กทำเอาไปแจกแล้วก็มีนิดเดียวเนาะ ศูนย์พันหมด เดี๋ยวต้องรอ รอจนกว่าจะเจอซองนะคะ ยาวที่ยาวมากเลย ยาวเป็นแขนเลยนะ แต่อันนี้เป็นพันธุ์สั้นก็ดีค่ะ อวบใหญ่ แล้วก็หวาน ทีนี้ป้ากิ๊กจะแนะอีกอย่าง นอกจากไปซื้อเป็นซอง อาจจะเป็นของเจียไตของอะไรก็ได้นะ ที่เราซื้อมา อันนั้นก็โอเค แต่ว่าถ้าเขาโฆษณาขายทางเพจนะคะ ป้ากิ๊กไม่แนะนำให้ซื้อ อาจจะว่าก็ว่านะคะ จะว่าแต่ไม่ได้อิจฉานะ เพราะว่าตัวป้ากิ๊กเองก็โดน โดนมาจนเหนื่อยใจแล้วค่ะ ไอ้ที่เอาไปถ่ายของต่างประเทศมา โอ้ยถั่วดก แตงกวาดกเป็นพวงเป็นพวง อ่า สามารถที่จะสร้างรายได้ ใช้หนี้ใช้สินสร้างเอาปลูกแล้วร่ำรวย มีแต่เสียงภาคค่ะ เสียงภาคแล้วก็ไปถ่ายรูปมา แต่เราซื้อมาแล้วมันไม่ตรงปกมันไม่ใช่ บางทีงอกก็ถั่วเป็นแตงแตงเป็นมะเขืออะไรสารพัดอย่างนะคะ อันนี้ไม่ไหวจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ตามเพจเสียเงินเปล่าๆ ป้ากิ๊กนี่โลภมากเลยไปเจอ โอ้โหสวย ซื้อทีนะ ไม่ได้ซื้อซองเดียวค่ะ ซื้อหลายๆซองซื้อเป็นโหลเลย เพราะว่าขี้เกียจสั่งบ่อยๆ ไหนๆก็ส่งมาในซองเดียวกันละครั้งเดียว เสียค่าส่งครั้งเดียว แต่ที่ไหนได้พอปลูกทิ้งหมดเลยค่ะ ทุกอย่าง ไม่งอกหรือไม่ก็งอก หลังสุดที่ป้ากิ๊กบอกว่าเป็นขึ้นช่าย เออเป็นกิงจูชาย ก็ไม่ใช่ค่ะ ไปดูแล้วเป็นขึ้นช่ายหมดเลย โอ้โห หลอกกันดีๆ หลอกกันชัดๆเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียสตังค์ซื้อ ภาคอย่างเดียวเห็นแต่ตัวคน ให้ไปซื้อแบบที่ป้ากิ๊กบอกป้ากิ๊กแนะนำอย่างนี้ หรือไม่ก็เป็นซองแค่นั้นแหละแล้วได้ของจริงด้วยค่ะ นะอันนี้ก็จะเก็บไว้ปลูก ลองดูนะ ใกล้บ้านใครมีที่ให้เดินตลาดนัด ใครอยู่ชานเมืองอยู่ต่างจังหวัดเหมาะมากเลยค่ะ ไปเดินตามสวนเนาะ เอาไปเดินตามตลาดนัดเขาสวนใกล้ๆบ้านเขาจะเอามาขายค่ะ คนแก่เขาปลูก เอาก่อนอื่น เดี๋ยวจะบอกแนะนำผักชีนะคะ ใครปลูกผักชีไม่งอกสั่งมาได้เลย ติดต่อมาที่ป้ากิ๊กงอก ทุกคนใครปลูกไม่เป็นรับประกันเลยงอกงอกหมดเลยค่ะ ไม่มีจะไม่งอก อันนี้ เอฟ ซี สั่งทั้งนั้นเลย บางคนก็เอาห้าถุงหกถุง บางคนก็สามถุงสองถุงป้ากิ๊กก็แพ็คให้ แล้วก็เอาให้ดูว่านี่คือรุ่นล่าสุดนะคะ ล่าสุดผักชีป้ากิ๊กไอ้ที่ถ่ายคลิปไปนั้นถอนหมดแล้วนะ โตเร็วมากเลย ที่ถ่ายคู่กันสองกระถาง โตประมาณนี้ป้ากิ๊กก็น้องมาพอดีเลย พอดีเขาทำร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารอยู่ที่หน้าศาลากลางค่ะ เป็นร้านอาหารอีสานป้ากิ๊กก็ถอนให้หมดเลย สูงประมาณนี้ออกกำลังจะออกดอกเล็กดอกนิดๆนะ ถอนไปสองกระถางใหญ่ๆ แล้วก็นี่สามวันงอกออกมาอย่างนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดผักชีป้ากิ๊กนะ อย่างนี้เลยนะ ทุกคนนะแจ้งข่าวทุกวันเลย โอ้ป้ากิ๊กเมล็ดผักชีงอกดีมากเลย งอกดีมากเลย ป้ากิ๊กก็บอกแล้วว่าเขางอกดีมาก สามวันแค่นั้นเนี่ยรากจะออกมาอย่างนี้เลย อันนี้ก็โรยไว้หลายกระถางนะคะ เพราะว่ากินเปลืองมาก กินด้วยแจกด้วย พูดง่ายๆเนาะ แล้วเวลาปลูกผักชีอย่าลืมนะคะ ใครไม่ไม่มีตัวนี้ก็หาซื้อใกล้บ้านก็ได้นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเอาใส่เข้าไปเลย ผักชีไม่ต้องใช้พีทมอสนะ เอาดินธรรมดานะคะ ดินที่ร่อนเหมือนสักครู่ ใส่ลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่ข้างบนนะคะ สักสองกำมือใหญ่ๆนะ แล้วก็ขยุ่มขยุ่มให้เข้ากันโรยเมล็ดผักชี ถ้าใครดูคลิปป้ากิ๊กก็จะเห็นเนาะ ถ้าใครติดตามมาตลอด โรยเมล็ดผักชีแล้วก็เอาดินธรรมดาเราเนี่ยโรยกลบไปนิดนึง แค่นี้แหละค่ะ รดน้ำสองสามวันปิดไว้ก็ได้ พอเขางอกออกมาอย่างนี้เราก็เปิดได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เรามีผักชีไว้กินตลอดปีตลอดชาติ อันนี้ก็อยากจะพ่วงไปสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละนะ อยากให้ทุกคนปลูกผักอินทรีย์ไว้กินค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ